รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นั่งไหนนั่งนู่นนั่งนู่น
ที่เดิมเลยที่เดิมที่เดิม
ไม่มีใครนั่งกับเธอแล้ว
แก
อ่ะ
อยากได้โทรศัพท์ใหม่อ่ะ
ซื้อดีกว่า
5S เก่าแล้วว่าตอนเนี้ยมี 6S ออกใหม่เว้ยสวยมากเลยอ่ะ
ฉันก็อยากได้แต่ดิฉันเพิ่งซื้อโทรศัพท์มาใหม่
เอออยากได้อ่ะแกมีวิธีไหนแนะนำบ้างปะวะ
วิธีเหรอ อ๋อ มันที่เห็นใน Facebook ว่าแกที่เขาแบบว่าประกาศว่าแบบแค่กดไลค์กดแชร์พวกผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวลองเข้าเลยเว้ยเดี๋ยวเราเข้าก่อนนะ
ง่ายมาก
เออเออเข้าแล้วกดไลค์กดแชร์
เนี่ยแกก็กดข้อมูลที่เขาบอกไปเนี่ยแค่กดไลค์กดแชร์เองก็แค่ส่งเบอร์เข้าไปแค่นี้เองแก
เออ เข้าแล้วเว้ยเดี๋ยวแกมีข้อความเข้ามาด้วยแหละ
ได้เหรอ
เขาบอกว่าให้ไปซื้อสลิปเว้ยแค่50 บาทเองอ่ะถูกอ่ะ
50 บาทมันถูกอ่ะ
ถูกมาก
ถูกมากเลยแลกกับโทรศัพท์เป็นหมื่นอ่ะ
ใช่ใช่
ไปซื้อเลยไหม
เออเออเดี๋ยวไปซื้อสลิปที่เซเว่นก่อนนะไปแล้วนะแกเดี๋ยวมาเดี๋ยวรอเลยนะรอเลย
ได้ชัวร์ฉันเชื่อ
เร็วนะ
เฮ้ยลืมกระเป๋าตังค์
โอ้โห เร็วๆเดี๋ยวอาจารย์มา ได้แล้ว
เฮ้ย
เอ้ยเร็วๆเลย
เดี๋ยวส่งเลย
อยู่เนี่ยตื่นเต้นแทนว่ะ
ส่งเลยแกส่งเลย ไหนไหนไหน กดเนี้ย
มันจะได้จริงๆหรือ
ได้จริงดิวะคนอื่นเขาก็ได้โอ้โห
เข้าแล้วข้อความเข้าแล้วเว้ย
บอกว่าอะไรอ่ะ
รอประมาณ5 ถึง 7 วันเว้ยเดี๋ยวเขาจะส่งกลับมา
เพราะต้องส่งในนี่มาแน่เลยโทรศัพท์แกเนาะโห
ใช่ ขอที่อยู่ไปแล้วเดี๋ยวก็ส่งมาให้ที่หอละมั้ง
เออรอใสๆอย่าดี
งั้นอีก7 วันเดี๋ยวค่อยมา
เฮ้ยได้ง่ายมากแบบ
เดี๋ยวจะคอยดู 7 วันจะได้หรือเปล่า
จะได้โทรศัพท์ใหม่
ยังไงก็ได้เขาส่งมาขนาดนี้แล้วเนาะ
โอเคโอเคจะคอยดูนะ
ขอ
รอ
แค่50 บาทเองปะวะ
จะเอาโทรศัพท์ใหม่มาอวดนะคะทุกคน
โอเค
เฮ้ย
ตามไป
ทำงานต่อไหมเดี๋ยวไม่เสร็จนะ
โอเค
เฮ้ยแกอาจารย์มาแล้วเร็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 วทำงานเร็ว
เมื่อวานไปเซ็นทรัลเจอของเซลล์
เจออะไรวะ
คือกระเป๋าเซลล์คือแบบเฮ้ยแกอยากจะวิ่งกระโจนเข้าไปอะไรอย่างงี้
แกหมดวันไหน
เห็นคำว่าเซลล์ไม่ได้นะเว้ย
หมดวันไหนอะ
น่าจะอีกสิ้น เดือนข้างหน้าหรือเปล่าน่าจะได้
ฉันไม่เจอในเว็บมันบอกว่าจะหมดสินค้าจะหมดแล้วเว้ย
ในเว็บเหรอ
เออถ้าหมดก่อนนะแกคือแบบ
รีบไหม เฮ้ยแล้วกอมเมื่อไหร่จะมาวะรอนานแล้วนะ
ยังไม่มา เออว่ะเออนานเห็นมันเงียบๆไปหลายหลายวันแล้วนะเว้ยแบบ
เออ
มีเหตุผล
ดูมัน เซ็งๆหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยไหน
มันทะเลาะกับแฟนปะ มันก็ happy กันดีนะ
ไม่หรอกมั้ง
เออก็เห็น
ลองตามแป๊บนึงนะ
ลองโทรเอ้ยลองโทรหากอบดิมันมาหรือยัง
มันบอกว่ามันจะไปเอาโทรศัพท์ใหม่วันนี้
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ใช่ เฮ้ยเพื่อนได้โทรศัพท์ใหม่
เดี๋ยวจะรอลุ้นเลย
บอกเลยอารมณ์ดีขึ้นแน่นอน
มันอ่านไม่ตอบว่ะ
เดี๋ยวมันก็มา
เอ้ยเดี๋ยวมันก็คงมาแหละเนาะเดี๋ยวก็ใกล้เรียนละ
คือใกล้เวลาแล้วปะ
โอเค
เรา เฮ้ยกอเร็วเป็นไงเร็วเป็นไงบ้างมา
เฮ้ยเขามาแล้ว เรามีอะไรจะบอกด้วย
ไหน
โทรศัพท์ใหม่ใช่ไหมไหนมา
ไหน อยากเห็น
มันไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะแกโดนหลอกเว้ยรอนานมากเลยไม่ได้เลยเว้ย
ทำไมอ่ะ แล้ว
เฮ้ยทำไมวะ
ตอบแชทไปหรือเปล่า
ไม่มันปิดเฟซบล็อกหนีเลยเว้ย
เฮ้ยอย่างนี้แจ้งความทันไหม
โหย
เรามีหลักฐานอะไรไหม
วะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเพราะเฟซมันก็ปิดไปแล้วเว้ยทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยตาย
แล้วทำไงอ่ะ
เลย
โห
50 บาทกินข้าวเลยนะบอกแล้ว
จะได้จังเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรเนาะเพื่อน
เออไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรเขาหน้าก็เอออย่าไปหลงเชื่ออะไรแบบนี้อีกนะเว้ยเออ
คิดมากเว้ย 50 บาท
เออ
คิดว่าบอกตัวเอง
โอ้ยน่ากลัวแล้วคิดดูดิแล้ววันหนึ่งถ้าทำ10 คนอะ ใช่ปะล่ะ
อุ้ยมันคงรวยอ่ะ
โอ้ ได้เยอะเลยนะเว้ย
คนละ50คนละ100อย่างเงี้ยใครจะไปรู้ใช่ปะ
เออ
ใช่แล้วเราก็แบบเออด้วยความอยากได้ใช่ป่ะแล้วก็เออง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออคิด
อืม
เออ
ว่าได้ชัวร์อะไรอย่างเงี้ย
ครั้งหน้าก็ถ้าเห็นเอ้ยถ้าเห็นอย่างนี้อย่าทำนะเว้ย
ก็มันน่าเชื่อถือเนาะ โอ้ไม่น่ามา
เออ
เสียดายตังค์
หลอกมันเลยอ่ะ
อืม
อันตรายนะเนี่ย
บอกแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้
ใช่
เขาบอกแล้วว่าไม่ได้แกไม่เชื่อ
ไม่ได้
หยุดเลย
เขา ไม่ใช่เหรอ
หยุดเลย
ใช่หรือเปล่า
ใครแนะนำเพื่อนจ้า
มึงตัวยุ
แล้วเหรอโอ้ยแย่จังขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
ไปกินข้าวกันไหม
ไปไปไป
ไปกินข้าวกัน
ไป
เดี๋ยวก็มา เดินเป็นฝูงไปเปล่าวะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่จะใช้เตือนภัยสำหรับโลกออนไลน์เราจะใช้สื่อออนไลน์ในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดีอันนี้นะครับมีคนโดนหลอกมาแล้วหลายรายอันนี้ก็เป็นคติเตือนใจอีกคติหนึ่งนะครับที่เราต้องรู้ไว้โอเคปะ
แค่อยากให้เธอรู้ไว้ วันนี้จะไม่มีใคร จะลุกขึ้นยืนไม่ไหว ให้ฉันนั้นคอยเฝ้าดู